สวัสดีครับผมไก่ธรรมะนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอถุงมือนะครับยี่ห้อ Blackhawk นะครับ เป็นรุ่น SOLAG Kevlar นะครับ S O L A G แล้วก็ทำด้วย Kevlar นะครับ ก็เป็นถุงมือ เป็นหน่วยปฏิบัติการนะครับ Tactical ถุงมือนี้ดีมากครับ ชอบมากเหตุผลที่ซื้อมาเพราะว่า มันเหมาะมือนะครับ แล้วก็ปรับได้หลายอย่างนะครับ นุ่มแล้วก็กระชับนะครับ ราคาก็ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ยังไม่รวมภาษีนะครับ อันนี้ ดียังไงบ้างนะครับ ผมจะ ทำให้ ทำให้ท่านดูว่ามีอะไรบ้าง การถอดการใส่ นะครับ นี่ครับมีสายเป็นเวลครอนะครับ รัดนะครับ แล้วก็ ถุงมือบางถุงมือนี่จะเขาเรียกว่าสำหรับ คนมือหนาบ้างมือบางบ้างนะครับ อันนี้ปรับได้นะครับพอใส่เข้าไปมือผมนะครับ ไม่หนาเท่าฝรั่ง แต่ว่ามือคนไทยนิ้วจะยาวฝรั่งนิ้วจะสั้น แล้วก็ หนากว่านะครับ ถุงมือนี้ ใส่เข้าไปแล้ว ปรับได้ครับ ถุงมือถ้าท่านผู้ชม ที่ คุ้นเคยกับถุงมือในการปฏิบัติหน้าที่ดีก็จะรู้ว่าบางอันเนี้ยใส่ไปขนาดนิ้วเราพอดีนะครับ ระหว่างความยาวของนิ้วพอดี แต่ว่าบางทีเนี้ยมันหลวม ทำให้ใส่ไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสายรัด ทำให้เหมือนหลุดนะครับ เวลาปฏิบัติการเนี้ย ลำบากมากนะครับ ก็ <coughs> ทำด้วยอะไรบ้างนะครับวัสดุนี้นะครับเป็น เขาบอกว่าเหมาะสมสำหรับในการปฏิบัติการนะครับ มีเสริมเคฟลานะครับในการป้องกันไฟและก็การ ทนทานต่อการตัดนะครับ เจอมีดหรืออะไรนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปรับมีดเต็มๆนะครับ ก็ แต่ทนทานต่อการในโดนมีดตัดนะครับ ก็ ตรงมือฝ่ามือเนี่ยเสริมสองชั้นนะครับ เป็นพิจาร ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ และ Armorton นะครับเป็น แล้วก็ทำด้วยอะไรนะ หนังแกะนะครับ แล้วทนต่อน้ำนะครับ แล้วก็ทนทานทนทานมากกว่าหนังธรรมดา หนังวัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนิ้วนะครับ ปลายนิ้ว ครับเขาเย็บนะครับเขาเย็บขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยหนังเนี่ย ปราศจากรอยต่อนะครับ นะครับขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าให้ใส่กระชับเนี่ย ควรจะแบบพอดีนะครับ หรือว่าชนให้ตึงๆนิดๆนะครับกับปลายนิ้ว เพราะว่าในการปฏิบัติการจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดสมมติมี เนื้อผ้าเนื้อหนังที่เหลืออยู่เยอะเนี่ยจะกดเกิดอะไรเนี่ยลำบากนะครับเพราะฉะนั้นใส่เนี่ยให้พอดีถ้าพอดีได้ก็ดีถ้าพอดีไม่ได้นะให้ตึงหน่อยนะครับ ก็ก็จะ ทำให้การปฏิบัติการต่างๆนี้สะดวกนะครับนี่นะครับสองชั้นนะครับ ทนทานจับตรงนี้เนี่ย ซื้อมาก็เป็นขุยๆหน่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อที่เช็ดเหงื่อบ้างหรือว่าพอต้องใส่แว่นใส่หน้ากาก ใช้ตรงนี้เช็ดนะครับจะได้ไม่ขูดขีดหน้ากากเวลาปฏิบัติการนะครับก็นะครับ ก็เหมาะสมนะครับในการที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างนะครับแล้วก็ สายนี้ก็เป็นสายไนล่อนนะครับ ครับ รัดอีกทีหนึ่งกันถุงมือหลุดมีที่แขวนมีที่ดึงนะครับ นี่ก็ ทำจากสี มีสองสีนะครับสีดำกับสีออกเขียวทหารนะครับหรือว่าเรียกว่า olive drab นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมก็อยู่ที่อเมริกานะครับไว้กลับเมืองไทยไป อาจจะ นำไปให้ท่านได้นะครับอันนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้ก็แต่ว่าชอบมาก ก็มีเสริมนะครับในการที่จะปฏิบัติการนะครับ ชกต่อยหรืออะไรกันหรือว่ากันกระแทกนะครับเวลาเราต้องรีบนะครับเราวิ่งไปแล้วชนอะไรเนี่ยจะได้ไม่เจ็บนะครับ ถุงมือสำคัญเพราะมือ ในใช้ในการปฏิบัติการหลายอย่างนะครับจะใส่ ในการปฏิบัติหน้าที่ก็ดี หรือว่าจะเล่น paintball ก็ดีหรือว่า BB gun นะครับผมชอบ BB gun มาก นี่ก็เสริมทุกอย่างเวลาจับปืน นะฮะเห็นไหมครับโดนยิงเนี่ยก็ไม่จะไม่เจ็บเพราะหนังเสริมทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็กระชับ โอเคครับวันนี้นะครับถุงมือ Blackhawk นะครับรุ่น SOLAG กับ Kevlar นะครับ SOLAG สะกดตัว S O L A G นะครับกับ Kevlar นะครับก็ อีก ผลิตภัณฑ์ของ Blackhawk นะครับ ซึ่งทางทหารอเมริกันกับทางตำรวจอเมริกันใช้นะครับหน่วยสวัสด์ก็ใช้นะครับโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมไก่ธรรมะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ